สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher แอมอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เรื่องการเดินทางของสายรุ้งค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆไปชมนิทานกันก่อนเลยนะคะ
ม้าสีรุ้ง ณ เมืองเมืองหนึ่ง พระราชากับพระราชินีปกครองประชาชนให้อยู่อย่างมีความสุข แต่มีสิ่งหนึ่งที่พระองค์ต้องการคือ อยากให้เจ้าชายมีคู่ครอง เจ้าชายไม่เคยคิดที่จะรักผู้หญิงคนไหนเลย จนกระทั่งคืนหนึ่ง เจ้าชายทรงฝันไปว่า
มาตัวหนึ่งสวยงาม บินข้ามมาจากฟ้าไกล มาสีรุ้งสดใส เหตุใดบินมาหาเรา
ม้าสีรุ้งบินลงมาในสวนแล้วเล่าให้เจ้าชายฟังว่า เราคือม้าสีรุ้ง เคยมีชีวิตยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าหญิงจากแดนไกล โดนแม่มดใช้เวทมนต์ สาปเราด้วยความอิจฉา เพราะเราหน้าตาสดใส แล้วส่งให้เราขึ้นไป อยู่ในสายรุ่งงาม เจ้าชายช่วยฉันทีนะจ๊ะ
แล้วเราจะช่วยเจ้าหญิงให้พ้นคำสาปได้ยังไงล่ะ
ท่านเดินทางไปทิศเหนือจนพบกระท่อมกลางป่าที่มีแม่มดอาศัยอยู่ แล้วหาทางให้นางบอกวิธีแก้คำสาปด้วยนะจ๊ะ เมื่อเจ้าชายรู้ความจริง จึงเดินทางออกตามหาแม่มดเพื่อช่วยม้าสีรุ้ง วันเวลาผ่านไปสามวัน เจ้าชายก็เดินทางมาพบแม่มดที่กระท่อมกลางป่า
นี่ต้องเป็นบ้านของแม่มดแน่เลย เราต้องหลอกถามวิธีแก้คำสาปให้ได้
เจ้าเป็นใครกัน
เราเป็นเจ้าชาย เดินทางมาที่นี่เพื่อจะตามหาแม่มดผู้ชาญฉลาด
เรานี่แหละคือแม่มดผู้ชาญฉลาด
ถ้าเช่นนั้นเรามีคำถามจะถามท่าน แต่เราคิดว่าท่านคงไม่รู้หรอก
ไม่จริง เรารอบรู้ทุกเรื่อง เจ้าลองถามมาสิ
ท่านเคยเห็นมาสีรุ้งหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องเล่าในนิทาน จะขอท่านช่วยไขขาน ว่ามันเป็นจริงหรือไร
เรานี่แหละรู้ดี ว่ามาสิรุง มีจริง เพราะเรานั้นสาปเจ้าหญิง ให้เป็นม้าสีรุ้งเอง
ท่านจึงรอบรู้จริงๆแต่ท่านคงจะลืมวิธีแก้คำสาปแล้วล่ะสิเพราะท่านสาปเจ้าหญิงมานานแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าใครว่าล่ะเรายังจำได้เสมอจงฟังนะ มาสีรุ้งต้องได้ ดื่มน้ำค้างจากใบหญ้า วันใดเกิดรุ่งบนฟ้า เดินข้ามสะพานรุ่งไป นำน้ำค้างนี้ให้ดื่ม ก่อนสิ้นแสงแห่งตะวัน และแล้วมาสีรุ้งนั้น จะกลับเป็นเจ้าหญิงงาม
เราเชื่อท่านแล้วว่าท่านจำได้ ลาก่อนนะ
เจ้าชายรอเวลาค่ำคืน เพื่อเก็บน้ำค้างจากยอดหญ้านำไปให้ม้าสีรุ้งดื่ม พอตอนสาย ละอองฝนโปรยลงมาทำให้เกิดรุ้งบนฟ้า เจ้าชายจึงข้ามสะพานรุ้งไป
หมาสีรุ้ง เจ้าอยู่ไหน จงออกมาดื่มน้ำค้างเพื่อแก้คำสาปเถอะ
ขอบคุณท่านมากค่ะ เจ้าชาย เมื่อม้าสีรุ้งได้ดื่มน้ำค้าง ทันใดนั้น ม้าสีรุ้งก็กลับกลายเป็นเจ้าหญิงที่งดงามมาก เจ้าชายจึงพาเจ้าหญิงกลับไปที่ปราสาทของพระองค์ และอภิเษกสมรสอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ส่วนแม่มดร้ายก็ต้องกลายร่างเป็นกลุ่มควันสีเทา เพราะคำสาปของนางถูกทำลายลงไป ด้วยความรักที่เจ้า
เด็กๆคะนิทานจบแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสายรุ้งมีกี่สี อ๋อ มีเจ็ดสีนั่นเองค่ะ มีสีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยว teacher จะพาไปดูกันนะคะ สีที่หนึ่งนะคะเด็กๆ สีม่วงค่ะ purple สีที่สองนะคะ สีคราม indigo สีที่สามนะคะเด็กๆ สีฟ้าค่ะ blue สีที่สี่นะคะเด็กๆ สีเขียวค่ะ green สีที่ห้านะคะเด็กๆ สีเหลืองค่ะ yellow และก็สีที่หกนะคะ สีส้มค่ะ orange สีสุดท้ายนะคะ สีอะไรเอ่ย อ๋อ สีแดงนั่นเอง red ค่ะ เด็กๆจ๋าพร้อมกันหรือยังเอ่ยที่เราจะไปทำกิจกรรมการเดินทางของสายรุ้งพร้อมแล้วเด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กัน เลยนะคะ กระดาษทิชชู่ค่ะ ที่สองคือปากกาเมจิกหรือสีนะคะ อุปกรณ์ที่สามคือ น้ำนั่นเอง สี่ คือแก้วน้ำนะคะ
นำกระดาษทิชชู่ขึ้นมา สีที่หนึ่งใช้สีแดงให้ระบายเป็นช่องเล็กๆ หัวและท้ายกระดาษ สีที่สอง สีส้มให้ระบายคล้ายกับสีแดงเลย สีที่สาม สีเหลืองค่ะ ให้ระบายเลยนะคะ สีที่สี่ สีเขียวค่ะ สีที่ห้า สีฟ้า เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ ระบายสีฟ้าเสร็จแล้ว สีต่อไปสีครามค่ะ และสีที่เจ็ดนะคะ สีม่วงค่ะ ระบายทั้งหัวและท้ายให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมน้ำสองแก้วนะคะ นำกระดาษทิชชู่ที่ระบายสีรุ้งใส่ลงไปในแก้วน้ำเลยค่ะ แล้วค่อยๆสังเกตดูนะคะ ว่าทิชชู่ของเด็กๆจะเปลี่ยนเป็นสีรุ้งหรือเปล่า
เด็กๆ คะทำสายรุ้งเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งรูปภาพมาให้ Teacher แอมดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ